ในช่วงคุยกับดำรงนะคะแน่นอนอยู่กับคุณดำรง พุฒตาลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณดำรงก่อนที่จะพูดถึงประเด็นเรื่องของโลกโซเชียลพูดถึงพฤติกรรมอันน่ารังเกียจของบางคนในโลกโซเชียลเนี่ยขอพูดกรณีนี้ก่อนขอยกย่องรุ่นของพี่ดำรงหลายๆคน
ไม่ได้ยกย่องดำรงใช่ไหมสบายใจ
ยกย่องพี่ดำรงว่าเป็นเหมือนวิกิพีเดียเดินได้น้องๆหลายคนจะเห็นในโลกโซเชียลจะมีเว็บที่เขียนว่า
แปลว่า
wikipedia.com ก็คือถ้าหาความรู้ทุกอย่างเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์นี้แต่ถ้าเกิดว่าเน็ตล่มไฟดับ
ครับผม
ความรู้ทั้งหมดดับไปสิ้นเหมือนกันนะคะคือน้องๆพึ่งโซเชียลกันแม้แต่บางทีเนี่ยอย่างรุ่นเราเนี่ยหาข้อมูลในโลกโซเชียลเนี่ย
ครับผม
ทุกอย่างความรู้เนี่ยมันอยู่ในนี้ไง แต่พี่ดำรงหรือรุ่นอย่างคนแบบยุคที่แบบว่าสมัยก่อนเขาต้องเอาความรู้ทุกอย่างใส่ในสมองเนี่ยเนี่ยคือวิกิพีเดียเดินได้ของแท้ คือถ้าเน็ตล่มปุ๊บหนูถามพี่ดำรงพี่ดำรงยังตอบหนูได้
ขอบคุณที่ให้เกียรติรุ่นผมนะครับแต่ที่ผมจะพูดในเช้าวันนี้เนี่ย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อันเนื่องมาจากผู้อ่านคู่สร้างคู่สมท่านหนึ่งเป็นสุภาพสตรีแต่ว่าใช้นามแฝงว่าสาวสมังเคิม จากจังหวัดลำปางผม
นามแฝงเขาแซ่บจังเลยนะคะ
แซ่บจริงๆฮะ
<laughs>
อยากจะให้เจ้าของกิจการผู้จัดการผู้ประกอบการที่มีธุรกิจโรงงานหรือบริษัทห้างร้านฟังให้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สาวสมังเคิมผู้นี้เนี่ยเธอก็หอบเงินไป ประสงค์จะไปซื้อรถเก๋ง
หอบเงินไปเลยเหรอคะ
ฮะจะไปซื้อรถเก๋งจะเป็นเงินดาวเงินอะไรก็ตามนะครับแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนั้นน่ะก็ไม่ใส่ใจเธอ
ค่ะ
เล่นแต่
โซเชียลมีเดีย
ที่จะเรียกว่าโลกของไซเบอร์เรียกว่าชาวเน็ตเรียกว่าโลกออนไลน์หรือจะเรียกว่าอะไรเยอะแยะไป
โซเชียลมีเดีย
ก็คือกลุ่มที่ติดกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยฮะ
ติดโซเชียล
เปิดโซเชียลก็เล่นอยู่โดยไม่ใส่ใจลูกค้าที่จะเอาเงินแสนมาให้ถ้าซื้อรถเดี๋ยวนี้ก็
ค่ะ อ้าว
6-7 แสนนะฮะ
ค่ะ
เธอสาวสมังเคิมเธอเข้าไปถามเลย น้องพี่จะมาซื้อรถแต่น้องไม่สนใจจะขายรถเลยเหรอ พี่ไม่ซื้อรถ ห้างน้องแล้วเดินออกไปเลยครับ
โอ้โห นี่ลูกค้าแล้วก็เสียหายเงินไปหลายแสนหลายล้านเลย
นี่ครับ ก็ผมถึงบอกว่าผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการฟังให้ดี
ค่ะ
ว่าเจ้าหน้าที่ของท่านลูกน้องของท่านพนักงานของท่านเนี่ยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเงินเป็นล้านหายออกไปจากร้านขายรถร้านนี้
ค่ะ
ที่ลำปางนะฮะ
ค่ะแล้ววันนี้เห็นพี่ดำรงจะพูดถึงประเด็นของความน่ารังเกียจในโลกโซเชียลด้วย ยังไงคะ
เอาตัวผมเป็นหลักก่อนนะฮะ สิ่งที่เจอหลังสุดเนี่ยวันหนึ่ง ไปเข้าไปซื้อ หม้อข้าวไฟฟ้าที่จังหวัดเชียงใหม่
หม้อหุงข้าวไฟฟ้า
หม้อหุงข้าวไฟฟ้ากับเพื่อนก็เข้าไปก็เข้าไปตัวรีบๆเข้าไปก็ใครเจอทักทายก็ทักทาย
ค่ะ ตัวรีบด้วยเหรอคะ
สวัสดีนะฮะ
ค่ะ
ซื้อเสร็จก็กลับมานั่งในรถเนี่ยยังไม่ทันไรเลย
อา
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่กรุงเทพที่สำนักงานคู่สร้างคู่สมโทรศัพท์ไปบอกว่า มีคนที่เขาเจอคุณดำรงที่ห้างนั้นห้างนี้ที่เชียงใหม่
โอ้โฮ
แต่ที่เขาโทรมาเนี่ยคือเขาอยากจะขอเบอร์มือถือผมเพราะว่าเมื่อเจอกันมัวแต่ทักทายกันแล้วเขาลืมขอเบอร์มือถือผมเพราะเขาอยากจะขายโรงแรมเล็กๆให้กับผม
อืม
ผมรู้สึกหงุดหงิดใจอะ
ค่ะ
ว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้นะแค่เราไปไหนสมมุติเราโกหก
ค่ะ
แล้ววิชาบอกพี่ดำรงวันจันทร์นี้จะไม่มาพี่ดำรงไปไหนผมอาจจะบอกว่าจะไปหัวหินซะหน่อยแต่ที่จริงผมแอบไปเชียงใหม่อย่างเงี้ย
อาโกหกลิชาว่างั้นเถอะ
คุณลิชาพอได้รับโทรศัพท์โอ้โหพี่ดำรงนี่พูดจาไว้ใจไม่ได้
เอองอนเลย
เชื่อถือไม่ได้งอนเลยใช่ไหมครับ
เออ
ถึงเวลาก็เลยพาไปจริงๆ
เออ <laughs> อา
<laughs> ไอ้นี่แหละครับมันน่ารังเกียจไหมฮะ
ค่ะ
ผมว่าผมรังเกียจคือไม่มีโอกาสเป็นตัวของตัวเองเลย
คือพูดง่ายว่าชีวิตไม่ได้เป็นส่วนตัวเลยว่างั้น
ไม่ได้เป็นเลยนึกในใจว่าต่อไปนี้ไปไหนเนี่ยถ้าลงไปซื้อของเราก็รอมันอยู่ในรถนั่นแหละ
ค่ะ พี่ดำรงเคยพูดเอาไว้นะคะคุณผู้ชมว่าจะไม่เล่น LINE จะไม่ใช้ GPS ติดตามตัวเพราะว่า ไม่อยากให้ใครตามรู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่สุดท้ายโลกโซเชียลมันมีเนี่ยพี่ดำรงก็หนีไม่พ้นอยู่ดีค่ะ
คือมันจำเป็นต้องมีไลน์ไว้ไม่ใช่เพื่อเล่น
ค่ะ
แต่ว่าไลน์นี้เอาไว้ทำงานจริงๆเลย
เออ
นะฮะเอาไว้ทำงานเอาไว้ตรวจดูพรูฟตรวจดูบทความสมมุติเราอยู่ต่างจังหวัดนี้อันนี้มันเป็นประโยชน์จริงๆรวดเร็วทันใจ
ค่ะ ค่ะ พูดง่ายว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นดาบสองคม
ครับเป็นดาบสองคมถูกต้องถ้ารู้จักใช้ให้ดีนี่โอ้โหมีประโยชน์มหาศาลเลยนะฮะ
นะคะ อา ค่ะ
เคยมีเพื่อนร่วมสถาบันพระปกเกล้านะครับชื่อแจ๋นตอนนี้เป็นด็อกเตอร์ปริญญาเอกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เขาขอไลน์ผมบอกพี่เลาะไม่ได้เล่นแปลว่าพี่ไม่มีกิ๊ก เขาบอกอย่างนี้ฮะแปลว่าคนเล่นไลน์นี่ต้องมีกิ๊กเหรอ
เออ
ผมก็งงๆอยู่เอาอย่างนี้สรุปคนที่สนใจไซเบอร์เป็นชาวเน็ตโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียเนี่ย คุณสาวสมังเคิมเขารวบรวมมาว่ามันเป็นนิสัยอันน่ารังเกียจของผู้เสพติดออนไลน์
ค่ะ
มันทำให้หนึ่งไม่สนใจการเรียน
อืม
ไม่ลืมกินข้าวลืมคนใกล้ตัวติดจนลืมตาย
ลืมตายด้วยเหรอคะ
ลืมตายเลยติดซะจนลืมว่ามันอาจจะเช่นลืมตายไม่ เล่นไปแล้วก็เดินไปรถชนตกท่อ
อ๋อ มีกรณีเกิดขึ้นแล้วจริงๆค่ะ
ครับ
เออคือเดินไปอยู่เนี่ยเล่นโซเชียลมีเดียไปด้วยข้ามถนนหรือแม้แต่ตกคลองแล้วก็เสียชีวิต มีคลิปจากจีนที่เราเคยนำเสนอคุณผู้ชมไปในรายการยกทัพข่าวเช้านี่แหละค่ะ
คุณรวิชาคนนิยมเล่นมากเมื่อคุณขึ้นรถเมล์
ค่ะ
คุณขึ้นรถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดินก็เถอะให้มองเข้าไปสมมุติว่าในโบกี้รถเนี่ยตั้งแต่หัวโบกี้จนท้ายโบกี้เนี่ย เดี๋ยวนี้คุณจะไม่เจอคนอ่านหนังสือเลย
อา
คุณจะไม่เจอคนอ่านแมกกาซีนนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์รายวันเลยแต่ทุกคน
ค่ะ
อยู่กับเนี้ย แม้กระทั่งคุยกันนะผมเห็นเอ๊ะเขาก็คุยกันอยู่นะแต่ว่าคุยกันตาเขาก็นี่เขาก็แล้วเขาก็หันมาคุยต่อ
ค่ะ อา อันนี้พี่ดำรงพูดมุมไม่ดีขอพูดมุมดีบ้างเดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าเอ๊ะเราเทไปมุมเดียวคือหลายๆคนเขาบอกว่าโลกโซเชียลเนี่ยก็รวบรวมหนังสือหลายเล่มเอาไว้ในโลกโซเชียลเนี่ย อันเล็กๆพกไม่ต้องแบกหนักไม่ต้องแบกหนังสือเยอะ
ครับ
เนี่ยดูในเนี้ยก็สามารถดูได้เหมือนกันอันนี้มุมดีๆแต่มุมไม่ดีคือคุณดำรงกำลังมองว่าเอ๊ะคุยกันเนี่ยหนูคุยกับพี่ดำรงเนี่ยแต่คุยกันผ่านตรงเนี้ย
ครับผม
ไม่คุยมองหน้ากัน
แต่สรุปแล้วอะไร
อืม
ถึงป้ายรถลืมลง
อา
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีเจอเลยฮะลืมลงป้ายรถเลยป้ายไปบ้างนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งคนขับรถบนท้องถนนเนี่ยรถติดไฟแดงอยู่ก็ใช้เช็คไลน์กัน
อันนี้รถชนบ่อยมาก
Facebook ครับผม
เนี่ยค่ะเล่น LINE ตอนขับรถ
ฮะ
แล้วก็รถชนกัน
ที่สำคัญที่น่ากลัวก็คือ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือไม่รับจ้างก็ตามนะฮะก็เสียบหูฟัง
อืม
ขณะขับ
ค่ะ
อันตรายเหลือเกิน
เพราะอะไรคะ
เอ้าขับรถแล้วยังมันก็เลยไม่มีสมาธิในการขับรถ
อืม
และที่ผมเห็นที่อยุธยานี่มือหนึ่งขับรถนะอีกมือหนึ่งดูไลน์โอ้โห
อา มีจริง
อันตรายจริง
นี่ค่ะดูภาพเห็นชัดๆเลยมือขวาจับแฮนด์มือซ้ายจับมือถือแล้วก็นี่วินมอไซค์เป็นอย่างงี้แล้ว
ครับ
นะคะ
ผมเองเนี่ย มักเป็นผู้อะไรล่ะไปบรรยายอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราเริ่มบรรยายแล้ว คนฟัง กดมือถือคนฟังเรื่องเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก้มหน้าก้มตาเล่นอยู่เนี่ยเรารู้สึก ไม่อยากพูดเลย
เออแล้วพี่ดำรงทำยังไงคะ
บังเอิญโชคดีตอนเราพูดเขาฟังอ่ะ
อ๋อเราพูดน่าฟังว่างั้น
ไม่รู้ล่ะเขาฟังเขาไม่เข้ามาเล่นหรือก่อนที่เราเข้าไปพูดอาจารย์ก็ไปสั่งว่าห้าม
<laughs> อ๋อสั่งไว้แล้ว
นะฮะ
อย่าเล่น social ไม่งั้นคุณดำรงไม่พูด ขนาดนั้นไหมคะ
นอกจากไม่พูดแล้วบางทีเสียงมันดังขึ้นมา
อื
นะครับแต่ว่ามันทำให้เราหมดกำลังใจในการพูด
ม เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องผมพูดเรื่องสุดแล้วแต่ในการสัมมนานี่สิ
ค่ะ
สัมมนาของส่วนราชการนี่สินะครับเป็นเรื่องเป็นราวกับบ้านเมืองแล้วก็มัวแต่เล่นโซเชียลมีเดียและ ที่เห็นกับตาเป็นประจำก็คือในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
อา
ในการประชุมวุฒิสภา
เล่นเกมด้วยซ้ำเป็นข่าวดังอยู่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ๊ะเคยมีข่าวดูรูปโป๊ด้วยอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็มีค่ะก็มีค่ะ
ใช่ไหมฮะใช่ไหมเห็นไหมฮะ
ก็มีค่ะ
นี่คือข้อเสียหายทำให้มันก็แล้วก็บางคนก็เซลฟี่ ถ่ายภาพตัวเอง
ค่ะ
ร่วมกับใครก็ตามนะครับมันก็เลย
อดีตสวดำรงไม่เคยทำอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เอ๊ะสมัยผมเป็นนี่ ยังไม่มีไอ้มันอย่างนี้มั้งนะฮะยังไม่มีไอ้มันอย่างนี้มั้งครับนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะเห็นพี่ดำรงบอกเวลาไปท่องเที่ยวนี่เคยเจอแบบว่าคนที่ไปเที่ยวกับเราเนี่ย พอเงยหน้ามาจากมือถือปุ๊บเพิ่งเห็นว่าเฮ้ยโลกใบนี้มันสวยงาม
เรื่องนี้เรื่องจริง
ใช่ไหมคะ
เป็นสมาชิกของเราเดินทางไปลาวกับเราโดยทางรถยนต์ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพรถก็วิ่งไปเนี่ยเธอไม่เคยดูอะไรนอกจากอยู่หน้าจอนี่
อา ค่ะ
พอรถเข้าอุตรดิตถ์พอเลยออกไปอุตรดิตถ์หน่อยสัญญาณมันหมด
ค่ะ
จบเลยเธอก็วางเครื่องนี้
อา
นะฮะแต่จากกรุงเทพถึงอุตรดิตถ์เนี่ยเธอใช้เครื่องนี้อยู่ตลอด
แบตหมดด้วย อา ค่ะ
แล้วเงยหน้าขึ้น แล้วเขียนบทความมาบอกคู่สร้างคู่สมเคยลงว่า พอวางโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยเพิ่งเห็นว่า รอบตัวเราเนี่ยมันมีแต่ความงดงาม
อื้อฮือ
ธรรมชาติบรรยากาศซึ่งถ้าเผื่อเธอไม่แบตเตอรี่หมดหรือว่าไม่มีหรือสัญญาณยังมีอยู่เธอก็คงจะไม่ได้เห็นว่าทางที่ไปลาวโดยทางรถยนต์นั้นน่ะมันสวยงามขนาดไหนเพียงใด
เคยมีนักวิชาการเขาแยกโลกของตะวันตกกับตะวันออกออกจากกันนะคะแล้วก็มีศิลปินเนี่ยเอามาเขียนแบบหยิกแกมหยอกแบบว่าแซว
ครับ
ชาวโซเชียลเนี่ยค่ะคุณดำรงเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปกินข้าวกันเนี่ยถ้าเป็นชาวตะวันออกเนี่ย
ครับ
ให้กล้องกินก่อน ถ่ายรูปแล้วโพสต์ลงโซเชียล
ฮะ
ในขณะที่ถ้าเกิดว่าชาวตะวันตกเขามาเที่ยวบ้านเราเนี่ยเขาจะใช้สายตาในการดื่มด่ำและจดจำเอาไว้ในใจเป็น impress ไว้ในหัวใจมันจะคนละแบบกันเลย
ที่เมืองโกเบประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ผมเคยไป ที่นั่นขายแต่เนื้อโกเบ
อา
นะครับเราก็ไปกัน 6-7 คนพอนั่งพอกุ๊กเขาจะออกมา
อ๋อทำอาหารให้ดูโชว์เลยค่ะ
ทำอาจจะมาหั่นให้ดูโชว์นะครับ from Thailand
อา
เขาถามบอก from Thailand
ค่ะ
เราให้รู้ได้ยังไงเพราะคนนี้เข้ามาหลากหลายชาติผมถามทำไมรู้เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยพอยกเนื้อสเต็กมาจะถ่ายรูปกัน
โอ้โฮแสดงว่าพี่ดำรงไปยืนถ่ายรูปเหรอคะ
ผมไม่ได้ถ่ายกลุ่มที่ไปเนี่ยนะฮะเขาจะยกถ่ายรูปกัน
อ๋อ แต่คุณดำรงอยู่ข้างกลุ่มคนนั้น
ก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะมันนั่งล้อมกันอย่างนี้ไง 6-7 คนโต๊ะหนึ่งเนี่ย
เออ
พ่อครัวเขาเอาเนื้อมาปั๊บแล้วเขาจะอธิบายแล้วเขาก็จะหั่นว่าเอาแบบมีเดียมแบบมีเดียมหรือเวลดันอะไรเนี่ยนะฮะแต่เขายังไม่ทันหั่นเลย
ค่ะ เออ
ก็ถ่ายรูปกัน
From Thailand
ถามเลย from Thailand
คือ พูดง่ายๆว่านี่เป็นเอกลักษณ์คนไทยไปแล้ว
ก็เป็นคุณลักษณะที่บอกความเป็นชาติ คือต้องถ่ายรูป
เออ
เห็นอะไรต้องถ่ายรูปไปก่อน
ค่ะ
เดินสวนกันเนี่ยลงจากเครื่องบินนี่นะเฮ้ยคุณดำรงขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
ค่ะ
อ๋อ ผมก็ ฝนตกด้วยนะ
ค่ะ
เราจะ บ่ายเบี่ยงก็ดูจะยิงจะอะไรอยู่ก็เอาคิดว่าเรายังดังอยู่
อ๋อ ใช
นะครับเขายังอยากถ่ายรูปกับเรา
่ เดี๋ยวนี้ไปเที่ยวไหนก็จะมีไม้เซลฟีเนี่ยค่ะถือไปด้วย
พ่อแม่ เข้าร้านอาหาร
ค่ะ
ก็เล่น Facebook กัน
อืม
แทนที่จะคุยกันก็ปล่อยให้ลูกๆวิ่งซน นะครับไม่ได้สนใจจะสั่งอาหารไม่สนใจชี้ชวนให้รู้จักอาหารให้รู้จักอาหารเลยเพราะก็อยู่กับ
ค่ะ
Facebook
อื
อยู่กับ
ม
มือถือเนี่ยนะครับ
นี่ภาพนี้เราเคยนำออกหน้าจอยกทัพข่าวเช้าในช่วงคุยกับดำรงไปแล้ว
ครับผมเนี่ยก็เอา
ใช่ไหมคะ
มาซ้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่ได้สนใจอะไรที่มันตั้งอยู่หน้าตัวเองที่รับประทานนะครับ
อา อาหารร้อนๆแทนที่จะได้รับประทานอร่อยๆก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสียแล้ว
ครับ มันมีข้อคิดอยู่ว่า
ค่ะ
ไอ้โซเชียลมีเดียหรือไอ้โทรศัพท์มือถือนี่แหละมันทำให้เราได้ใกล้ชิดกับคนที่อยู่ห่างจากเราไป
อืม
จริงไหม
ค่ะ
แต่ทำให้คนที่อยู่ชิดกันจนแทบแขนจะโดนกันเนี่ยเหินห่างกัน
จริงค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามัวไปคุยกับคนอื่น
ใช่ค่ะ อืม
มันมีอย่างนี้นะที่บริษัทผมอาจจะพูดซ้ำอีกต้องจำเป็นหนึ่งในนี่ดูภาพนี้สิครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
เทน้ำร้อนไม่ลงแก้วเลยอ่ะ
มัวแต่เล่นโซเชียล เทน้ำร้อนไม่ลงแก้วดีไม่ดีน้ำร้อนลงไปโดนข้างล่างปลั๊กไฟดูดตายอีก
ค่ะ
นี่ก็เป็นภาพที่เป็นชีวิตจริงที่เอามาให้ท่านทั้งหลายได้ระวังได้ระวังตัว
ภาพนี้ภาพพระสงฆ์เหรอคะ เอ๊ะ
สวดเจริญพุทธมนต์อยู่
มีตาลปัตรอยู่ด้านหน้า
ฮะ มีเสียงโทรศัพท์เรียกมาพระคุณเจ้าก็รับสายก่อน นะฮะอาจจะกิจนิมนต์วันพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรนะฮะ
แต่กำลังสวดมีตาลปัตรอยู่บังหน้าไว้
ครับครับ
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้เป็นอาชีพใหม่เหรอคะคุณดำรงจูงคนเล่นโซเชียลมีเดียข้ามทางม้าลายอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือก็ติดมากเลยติดแงกเลยนะภาพนี้นะฮะคือติดแงกมันก็มีอาชีพใหม่
ค่ะ
อาชีพรับจูงคนข้ามถนนตามทางม้าลาย นะฮะเพื่อไม่ให้ไม่ขัดจังหวะการเป็นการเล่นโซเชียลมีเดียนะฮะ
เข้าสู่โลกโซเชียล ปกติเห็นแต่น้องหมาเนี่ยจูงคนตาบอดข้ามถนนอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายกย่อง ใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้
อาชีพใหม่นี่ไม่ดีนะ
อีกข้อหนึ่งในกลุ่มอาชีพค้าขายเนี่ยพูดไปแล้ว
ค่ะ
คือเรื่องไม่มัวแต่ห่วงออนไลน์อยู่ก้มหน้าก้มตาแล้วก็ไม่ใส่ใจลูกค้าลูกค้าก็เดินเดินออกไปนะครับคือเสียงานเสียโอกาส
ค่ะ ค่ะ
เสียรายได้นะครับ
มีอะไรอีกบ้างไหมคะ
มีแม้กระทั่งตำรวจจราจรนี่เป็นการรวบรวมมาไม่ใช่ผมรวบรวมนะฮะ สาวสมังเคิมจากลำปางเนี่ยที่เธอจะเข้าไปซื้อรถแล้วคนขายไม่สนใจมัวแต่เล่นโซเชียลเนี่ยนะฮะเธอเขียนมาว่ารปภ.
ค่ะ
ก็ไม่สนใจผู้ร้าย นะครับ
อ๋อ
ตำรวจก็ไม่สนใจการจราจร
อา
รถก็ติดขัด
ค่ะ
ก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย
อันนี้ว่าเฉพาะคนที่เขาใช้ในทางที่ไม่ดีใช่ไหมคะคนที่ทำหน้าที่ดีๆก็ยังพอมีอยู่แต่ว่าอันนี้ก็อยากจะเหมือนเตือนใจใช่ไหมคะคุณดำรง
ก็คือดาบสองคมนะครับ
ค่ะ
ต้องควบคุมไม่ได้ผมก็กลุ้มใจนะ
ค่ะ
ในบริษัทผมก็มีเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอคะ
ใครส่งข่าวกึ้งรู้เลยเนี่ยผมแปลกมากเลย
เออ
ไม่แสดงว่าจิตใจมันอยู่ที่ไหน
เออ
รับโซเชียลมีเดียอยู่ตลอดเลย
อ๋อไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจทำงานนะพยายามรับข้อมูลข่าวสารจากทุกคนเพื่อที่จะหาข้อมูลมาให้ได้รับชมกันได้รับฟังกันมากที่สุดอย่างนั้นไม่ใช่เหรอคะมองแง่ดี
ฮะ ไม่ใช่อะ ไม่ใช่อะรู้ตลอดอะไรเกิดขึ้นเธอรู้ตลอด
ค่ะ
แล้วถามว่า ทำไมมนุษย์เราจะต้องรับรู้อะไรทั้งหมดสังคมสมัยนี้ต้องรับรู้อะไรทั้งหมดทำไมถึงจะต้องอยากรับรู้แต่เรื่องที่ควรจะรู้เรื่องการเรียนการศึกษากลับไม่รู้
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเอง เออใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ <laughs> โอ้วันนี้ขอบคุณคุณดำรงด้วยนะคะวันนี้เป็นข้อคิดเตือนใจแหละดาบสองคมโซเชียลใช้กันให้ถูกทางและสวัสดีค่ะพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตามข่าวกันต่อค่ะ
ทำไม่เก่งเลย ครับผม ครับ